สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนภูมิประมัน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายปริวัติ สิทธิโชติ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนสอนรามครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายโกเมน
และนี่ก็คือตารางความจริงมีทั้งหมด 16 และ 1 D D เท่ากับ 0 C 0 B 0 A 0 ได้ผลลัพธ์เป็น 0 ไฟไม่ขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่ 2 D เป็น 0 C เป็น 0 B เป็น 0 A เป็น 1 ไฟไม่ขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่ 3 D เป็น 0 C เป็น 0 B เป็น 1 A เป็น 0 ไฟไม่ขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่ 4 D เป็น 0 C เป็น 0 B เป็น 1 A เป็น 1 ผลลัพธ์ไฟขึ้นนะครับ และเหตุการณ์ที่ 5 D เป็น 0 C เป็น 1 B เป็น 0 A เป็น 0 ผลลัพธ์ไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าไฟไม่ขึ้น เหตุการณ์ที่ 6 D เป็น 0 C เป็น 1 B เป็น 0 A เป็น 1 ผลลัพธ์ไม่ขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่ 7 D เป็น 0 C เป็น 1 B เป็น 1 A เป็น 0 ไฟไม่ขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่ 8 D เป็น 0 C เป็น 1 B เป็น 1 A เป็น 1 ไฟขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่ 9 D เป็น 1 C เป็น 0 B เป็น 0 A เป็น 0 ไฟไม่ขึ้นนะครับ เหตุการณ์ที่ 10 D เป็น 1 C เป็น 0 B เป็น 0 A เป็น 1 เหตุการณ์ไฟไม่ขึ้นนะครับ
เหตุการณ์ที่ 11 B เป็น 1
D เป็น 1
C เป็น 0
C เป็น 0
B เป็น 1 A เป็น 0 ผลลัพธ์เป็น 0 เหตุการณ์ที่ 12 B เป็น 1 C เป็น 0 B เป็น 1 A เป็น 1 ผลลัพธ์เป็น 1 เหตุการณ์ที่ 13 B เป็น 1 C เป็น 1 B เป็น 0 A เป็น 0 ผลลัพธ์เป็น 1 เหตุการณ์ที่ 14 B เป็น 0 C เป็น
D เป็น 1
D เป็น 1
C เป็น 0
C เป็น 0 A เป็น
1
1 ผลลัพธ์เป็น 1 เหตุการณ์ที่ 15 B เป็น 1 C เป็น 1 B เป็น 1 A เป็น 0 ผลลัพธ์เป็น 1 เหตุการณ์ที่ 16 B เป็น 1 C เป็น 1 B เป็น 1 A เป็น 1 ผลลัพธ์เป็น 0 ขอบคุณครับ